น้อยอาทิตย์หน้านี่ก็สงกรานต์แล้ว คุณลองไปเช็คนะว่า บริษัทยังมีบิลอะไรที่ยังไม่ได้เคลียร์ คุณบอกบัญชีให้รีบเคลียร์เลยนะ โดยเฉพาะค่าแรงของคนงานที่ไซต์งานนะ
ค่ะ
คุณหงครับเคลียร์เงินให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้เอาเงินนี้กลับไปหาครอบครัวพ่อแม่และลูกผมรออยู่นะครับคุณหงครับ
เงินอะไรไม่มี
คุณหงครับเอาเงินให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเจ้านาย คืออย่างนี้ครับ
ไม่ต้องพูด
คือครับเฮียผมเป็นหัวหน้าสายงานก่อสร้าง ผมมาหาคุณหงเพื่อมาเคลียร์เงินแต่คุณหงไม่ยอมเอาเงินให้ผมครับ
ผมไม่ต้องพูดแล้วไปคุยที่ห้องทำงานผมไป เดี๋ยวเชิญข้างในเลย ผมรออยู่เนี่ย เดี๋ยว น้องเชิญนั่งก่อน คุณน้อยครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้น้องหน่อย
ได้ค่ะ
น้อง ไหนลองเล่ามาสิเรื่องมันยังไงบ้าง
คือไงครับเฮีย ผมได้รับเหมาสร้างออฟฟิศของคุณหง ตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว แล้วเสร็จมกราตามสัญญาเขาต้องจ่ายเงินให้ผมตอนกุมภา ถึงตอนนี้แล้วเขายังไม่จ่ายเงินให้ผมเลยครับผมมาหาเขาตั้งหลายรอบ เขาก็ยังไม่ยอมจ่ายให้ผม
แล้วยังขาดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
200,000ครับ สงกรานต์นี้ผมอยากจะกลับไปหาครอบครัวตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
เดี๋ยวคุณดื่มน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีครับคุณโชค ผมมาพูดนะ พอดีผมมีเรื่องรบกวนจะสอบถามค่าจ้าง ที่สร้างออฟฟิศคุณนะครับ อ๋อโอนมาแล้วใช่ไหมครับจ่ายเรียบร้อยใช่ไหมฮะตั้งแต่เดือนที่แล้ว ครับครับขอบคุณมากนะครับ ครับผม คุณน้อย
ค่ะเจ้านาย
คุณไปเรียกคุณหงเข้ามาหน่อยดิ
ได้ค่ะ คุณหงคะ เจ้านายเรียกค่ะ
พี่ผู้ครับเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่า
โปรเจกต์งานสร้างออฟฟิศคุณโชคอ่ะมึงเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไม ค่าแรงผู้รับเหมายังไม่จ่าย
ไม่ใช่ผมไม่อยากจ่ายนะพี่ผู้ คือทางคุณโชคเนี่ย ไม่ยอมโอนเงินมาสักทีครับ
มึงยังจะมาโกหกอีก กูเพิ่งคุยกับคุณโชคเมื่อกี้เนี่ย เขาบอกว่าโอนมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว มึงอยู่กับกูมากี่ปีเนี่ย กูเคยเอาเปรียบมึงไหม
ฟังผมก่อนนะครับ
มึงยังจะอธิบายอะไรอีกมึงรู้ไหม นี่มันเป็นเงินที่เขาแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ เขาทำงานเหนื่อยทั้งปีก็หวังได้เงินเนี่ยกลับไปให้ครอบครัว นี่มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า เงินของคนใช้แรงงานมึงยังกล้าโกง กูไม่สนว่ามึงจะใช้วิธีไหน วันนี้มึงต้องไปหาเงินเนี่ยมาคืนให้เขาให้ได้ ไม่เป็นไรนะน้อง เดี๋ยวเขาเอาเงินมาจ่ายให้คุณ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับเฮีย
ไม่เป็นไร
นี่ครับ200,000
นี่ผมให้เพิ่มคุณอีก50,000นะ
เฮียครับ เงินนี้ผมรับไว้ไม่ได้ครับ
เงิน50,000นี้ ผมและพนักงานบริษัททุกคน มอบให้กับทีมงานของคุณ คุณเอาไปแบ่งให้ทีมงานนะ ถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไร หวังว่าหลังสงกรานต์เราจะได้ร่วมงานกันอีกนะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่ฟูครับ เห็นแก่ที่ผมทำงานกับพี่มาหลายปี ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
ให้โอกาสเหรอ ไอ้หง มึงจำไว้นะ อย่าไปเอาเปรียบคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ เพราะนั่นมันคือหยาดเหงื่อของเขา มึงออกไปเลย
แม่คะ เดี๋ยววันนี้หนูจะกลับบ้านแม่นะคะ พอดีวันนี้เป็นวันเกิดแม่หนูค่ะ
อืมก็ไปสิ
โอ้โห พี่สะใภ้กลับบ้านทีต้องขนของกลับเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเชอ
พอเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรละ
แม่ แม่ก็เอาแต่เข้าข้างลูกสะใภ้พี่สะใภ้กลับบ้านทุกครั้งขนของกลับเยอะขนาดนี้ แล้วอีกหน่อยไม่ขนของบ้านเราไปหมดเลยเหรอแม่
มันไม่ขนาดนั้นหรอก
ทำไมมันจะไม่ขนาดนั้น แม่ลองคิดดูนะ เอาของในบ้านเราไป นั่นก็ซื้อมาด้วยเงินทั้งนั้น แล้วยังต้องไปซื้อของข้างนอก ก็ต้องใช้เงินอีก กลับบ้านทีต้องใช้เงินเป็นหมื่นๆเลยนะแม่ พี่ฟู่ทำงานลำบากหาเงิน แต่พี่สะใภ้อะไม่เคยเข้าใจพี่ฟู่บ้างเลย ลูกสาวที่แต่งออกไปแล้ว ก็เหมือนน้ำที่สาดออกไปข้างนอก แม่คะ แม่ต้องห้ามไม่ให้พี่สะใภ้กลับบ้านบ่อยๆนะคะ
ที่หนูพูดมันก็ถูกนะ ไหน แม่ดูซิ
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะแม่ มันก็แค่ของใช้ที่บ้านเราไม่ได้ใช้ แล้วก็ของฝากที่พี่ฟู่ซื้อฝากแม่หนูค่ะ
เหมย
ค่ะแม่
มันเกิดแม่หนูทั้งทีอ่ะ หนูจะเอาของแค่นี้เหรอไปฝากแม่อ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
นี่ไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเราเป็นครอบครัวเดียวกันลูก
อะไรกัน ให้ก็เอาเลยเหรอ ทำไมหน้าไม่อายขนาดนี้ แม่คะ ลูกสะใภ้ก็เหมือนคนใช้ แม่จะให้เขาเยอะขนาดนี้ไม่ได้ ถ้าแม่จะให้ แม่ควรให้หนูมากกว่า หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะคะ
ไปเชิญกลับบ้านลูกไปได้ละ
ทำไมล่ะแม่
ก็หนูเป็นคนบอกแม่เองไม่ใช่เหรอ ว่าลูกสาวอ่ะถ้าแต่งออกไปก็เหมือนกับน้ำที่สาดออกนอกบ้าน ไป ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นก็ไม่ต้องมาบ้านแม่บ่อยนะ